สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นคือเก่าครับ พบกันวันนี้วันที่ 16 เดือนกันยายนเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง มันหมานสุขุสุคนครับ ผู้ใดซื้อเลขซื้อหวยก็ขอให้ถืกเลขถืกหวยได้บัดนี้ครับ สวัสดีคุณนายมาศ โอ้ มาขยันแน่ ทำงานแต่เช้าเนี่ย เมื่อคืนกลับไปนอนเท่าไหร่เมื่อคืนนี่
ตี 3
เมื่อคืนไม่ได้ออกมาเลย เมื่อคืนฝนตกแรงไหมเมื่อคืนนี่
ตกแรง
เปียกหมดเลยนะครับ
เปียกหมดเลย
อันนี้ทำหน้าที่อะไรครับนี่
ดูแลความสะอาดแถวๆนี้
โอ้
ช่วยกัน
ช่วยๆกัน แล้วลุงตู่ก็จะออกมาช่วยอยู่วันนี้นะ <laughs> บ่ได้ออกมาตั้งแต่มานะ มื้อแรกอะ มื้อสอง มื้อสามก็บ่ได้มา เพราะว่าอยู่กับแม่สุภาพครับ พาเพิ่นไปฉีดยาให้ทานให้หนีอยู่ครับ มื้อนี้ก็ว่างงานแล้วก็สิออกมาซอยเต็มที่แล้วมื้อนี้ครับ มีหยังก็สิซอยกันอยู่นี่แหละครับ โอ้ สากสตู คือสีดำปึ๊ดเลยมื้อนี้ครับ ปานอยู่ในสตูดิโอบ่ได้ครับเนี่ย โอ้ สาวน้อยเพชรแพงขึ้นบ้าน เดี๋ยวๆ โอ้ มันหยังอีกบาดนี้ คือมีผู้เดียวนี่นะ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ว้าย คือว่าพักบ่ผ่อน สวัสดีอาจารย์ยิ่ง สวัสดีครับ
ใกล้มื้อสิได้ให้ความสุขของประชาชนแล้ว ต้องเร่งจักหน่อยครับ เอาคุณภาพ
คนอื่นบ่คือพักมาแล้ว คือมีผู้เดียวยังบ่พร้อม
ผมมัน
มาช้ากว่าหมู่บ่ครับ
ผมมันหอนแต่อันเป็นเด็กน้อย หัดนำหมู่เพิ่นซื่อๆครับ
ย่านบ่ทันหมู่บ่ครับ
ยังบ่ทันหมู่
พิเศษกว่าหมู่จักหน่อยแน่
เออ มาเล่นนำครูบาอาจารย์เพิ่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับนี่ครับ
กินข้าวเช้ากับถ่าต้มปลาอาจารย์บุษกรอยู่ครับ
โอ้ เบิ่งในคลิป โอ้ หมานตลอดอาจารย์นักดนตรีนี่
ครับ
พวงมาลัยเต็มคอสุผู้สุคนเนาะ
จักมื้อนี้สิได้บ่ มื้อนี้ฝนสิตกค่ำตัวอาจารย์
<laughs> เมื่อคืนนี่เป็นไง ตกแฮงบ่ฝนเมื่อคืนนี่ครับ
แฮงอยู่ครับ
โอ้
ลงสะแลนแน่ แล้วก็ไคแน่ผา
อันนี้คือหม่องอาจารย์นักดนตรีเล่นแล้วบ่ครับหม่องนี้ครับ
แม่นครับ
บ่ได้ขึ้นเวทีแล้วแม่นบ่ครับ
บ่ได้ขึ้นแล้วครับ ตามนโยบายโควิด เขาย้านไปจูบปากนักร้อง เขาก็เลยบ่ได้ไปใกล้นักร้องกับนักแสดง โอ้ มันสิหลายโพด
ครับ
กันอยู่ห่างๆกัน อยู่คนละฝ่ายคนละส่วน เอาแนวกั้นไว้ล้อมไว้อย่างดีหมดแล้วครับ อยู่เทิงขี้ฟ้าหมดเลยเนี่ย
คือ
เห็นว่ามีขี้ฟ้านะครับ เดี๋ยวอยู่เทิงขี้ฟ้า
โอ้ แม่นสิเทิงสวรรค์เลยครับ
เทิงสวรรค์
โอ้ บ่สังเกตบ่เห็นเลยนี่ครับ
บ่เห็นดิ
เออ
เอาคนดีให้มันเป็น
นอนอยู่นี่นะบ่อาจารย์
ครับ
นอนอยู่นี่นะ
ปูสาดนอนนี่แหละครับ
โอ้ สบายสบายเนาะ
ในคอกนี่ล่ะ ในเทิงสวรรค์เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ คักคัก
ไอเดียเพิ่นว่าให้อยู่เทิงสวรรค์ซะ นักดนตรีเพิ่นว่า
ครับ ได้การ ได้การ เอ้า ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายครับ
ไปเบิ่งต้มปลาเด้อ
ครับผม
หาแรงใจอยู่
หาแรงใจอยู่แม่นบ่ครับ โอ้ เวทีอลังการครับ อันนี้ยังประดับบ่ทันได้เหมิดได้เลยครับเนี่ย เพิ่งสิเฮ็ดพื้นแล้วครับ ส่วนประดับก็ยังบ่ได้ขนขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ฉากประดับ เป็นฉากประดับโบราณครับพี่น้อง อ้าวพี่น้อง ผู้ใดยังไม่ได้ซื้อบัตรก็ฟ้าวจองบัตรจองตั๋วนะครับเด้อ วันที่ 17 18 นี่ครับ มนต์รักลำเพลิน 2 ครับ วันที่ 17 18 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะพี่น้องเด้อ บัตรราคา 149 บาทครับ ผู้ใดยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวพลาดโอกาสนะครับเด้อพี่น้อง ฟ้าวจองบัตรซื้อตั๋วครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0619393915 ครับพี่น้อง 0619393915 อันธนาคารกับธนาคารไทยพาณิชย์ 5312629396 ครับ นายยมนี นามวงศาครับพี่น้อง ฟ้าวจวดจ้าดนะครับเด้อ โอ้ ไปไหนแล้วพี่ไม้นะ ไปไหนแล้ว แป๊บๆ อยู่เมื่อกี้เนี่ย ตามมาครับ ตามมาครับ บรรยากาศโดยรอบ เมื่อคืนเนี่ยได้ข่าวว่าฝนตกแฮงหนักคักขนาด ผ้าสแลมนี่ก็บ่อยู่ครับ ฝนฟิต เปียกหมดว่าซั่นครับพี่น้อง โอ้ น้ำสาก็เริ่มหลายแล้วครับ อันนี้ก็เริ่มทางหลังเวทีครับ โอ้ ฉากประดับงานวันที่ 17 18 นี่ดำปึ๊ดเลยพี่น้อง ปานอยู่สตูดิโอไปได้นี่ครับเนี่ย คักคักคัก เบิ่งอาจารย์นักดนตรีกินข้าวจักหน่อยนะครับพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาครับ ตามมา ผู้ใดบ่ได้เบิ่งถือว่าพลาดนะครับเด้อ 17 18 นะครับ ศิลปินรับเชิญหลายคักขนาดครับ มนต์รักลำเพลิน 2 ครับ โอ้ อลังการงานสร้างครับผม สวัสดีอาจารย์สุขุมสกลนะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม แซ่บๆ แซ่บๆ ครับ
ไม่ได้เห็นกันโดนเลยเนาะ
แม่ครัวทำหรือพ่อครัวทำนะครับ
พ่อครัวครับ พ่อครัว พ่อครัว
เชฟใส่เสื้อสีแดง
โอ้
สายตรงครับ สายตรงครับ
อ่อมน่องงัวครับพี่น้อง ไป
ติดต่อได้ มีเบอร์โทรไหมครับ
ซุมื้อนี่ก็ไปเห็นนั่น จูจูจีจีซุมื้อนี่
เรื่อยครับ
ฮะ เรื่อยอยู่บ่ครับ มีอยู่บ่ โอ้
พยายามติดตามก็จะรู้
ได้การ ได้การ เอ้า ขาดผู้ใดนะครับ คือหน่อยนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
กินแล้วก็มีครับ
โอ้
เปลี่ยนกันออกครับ
ได้การ ได้การครับ โอ้ ผู้ใดคือเปิดเพลงม่วนแต่เช้าเนี่ยบัดนี้ ตรงไหนตรงหน้า เฮ็ดกินเองเลยครับ แม่ครัวยังพันตื่นอยู่เนี่ย นอนดึกอยู่เลย นี่หลังครัวครับ โอ้ หน้าเขาบอสโจ เขาเป็นจังไดเขานะครับ โอ้ หญ้าแซมหลายครับ ซุมเขียวก็เขียว ซุมงามก็งาม โอ้ เป็นตาได้กินข้าวกินน้ำอยู่เลยนะครับนี่ หลายๆ กระสอบเด้นี่ เพิ่นเกี่ยวมันนี่ครับนี่ ปกติแล้วนี่ว่าสิเอาดินมาถม ซื้อเลขซื้อหวยตัวใดเนาะพี่น้องครับ งวดนี้ โอ้ น้ำสาก็ตึงเรื่องน้ำสานี่ อาจารย์นักดนตรีมีผู้ฝันดีเด้บ่ นอนอยู่นี่ครับ นอนดีโพดบ่ครับ หลับคักปานหยังกันติ
เนาะ
โอ้
เมื่อย มันนอนอย่างดีเลย
ครับ
สายไฟทอดให้
ได้การ ได้การ อาจารย์เบิร์ด โอ้ เป็นตาแซ่บ อาจารย์เบิร์ด เดี๋ยวปากแดงตลอดเลย ได้การ
มีนัดล้างตาเด้ออาจารย์ มื้อนี้นัดล้างตาเด้อ
โอ้ ลมพัดเย็นดีๆ ครับพี่น้อง คัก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 เนี่ย โอ้ อันนี้สงสัยลมแฮงครับพี่น้อง โอ้ ลมพัดปลิวกระเจิงเลยครับ อาจารย์นักดนตรีก็พากันตื่นมากินข้าวกินน้ำ เตรียมพร้อมถ่าแล้วครับ ส่วนนักแสดงก็ยังบ่มีไผมาสักคนอยู่ครับเนี่ย ยังบ่ถึงขวบมาครับ สวัสดีครับพี่ไม้ครับ โอ้ สุดยอด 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 อลังการงานสร้างพี่ไม้ครับ พี่สมหมาย นี่นะครับ โอ้ ลืมเบิ่งรูปโลกครับพี่น้อง โอ้ คัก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  มีคานพัดอีกต่างหาก บ่ผู้ใดสั่งอาหารเซเว่น ฝากนะพี่น้องเด้อ วันที่ 17 18 นะครับ บัตรราคา 149 บาทครับ ผู้ใดที่ไม่ได้ซื้อก็ฟ้าวทักหาเบอร์โทรครับ 0619393915 นะพี่น้องเด้อ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0619393915 ครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ 5312629396 ครับ นายยมนินทร์ นามวงศาครับพี่น้อง ไปรถจอดตากแดดตากฝนตากลมนะครับ ซีดมันแล้วครับ หญ้าขึ้นท่วมมาแล้วเนี่ย เมื่อใดเนาะจะได้ออกงานเนาะพี่น้องเนาะ พอได้สัญจร โอ้ ผู้ใดล่ะมานอนอยู่หมู่นี่ โอ้ย ของงัดเต็มรถอะนะคือเก่า นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับเด้อพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่าครับ 5 โมงเช้านะพี่น้องเด้อ อยู่กับลุงตู่ครับ อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย โอ้ น้ำอ่างมีแต่ปลาสิบืนแล้วนี่ครับพี่น้องนี่ โอ้ ทางพุ้นเขาเฮ็ดหยังเนาะทางพุ้นครับ ตามลุงตู่มาเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดหยัง เทพื้นบ่นี่
แม่นๆ
สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดครับนี่ รับเหมาเลยบ่ครับ
แม่น
สามคนนี่บ่รับเหมานะ เพิ่น
ลูกตู่
ฮะ
ท่อแตก
ท่อแตกก็ปิดวาล์วน้ำไว้ติล่ะ
เราใส่อยู่
บ่เป็นหยัง ก็ปิดวาล์วน้ำเขาเดี๋ยวก็ต่อ
อยู่ไสล่ะ อยู่ทางไหน ตัวนั้นทุกฟอง
ปิดไว้
พุ่น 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 พุ่น
เออ
ปิดทุกพุ่น ปิด ปิด
ปิดเลย ปิดเลย บ่เป็นหยังดอก
น้ำเข้า เขาใส่น้ำออก
โอ้ ผู้รับเหมาเหมาเองเลยนี่ เทจังได๋ เทสูงส่ำใดนี่
พุ่นฟองน้ำเข้า เออ นั่นล่ะ
ฮะ เทส่ำใด เทสูงส่ำใด
นี่ เทแล้วก็สิปูกระเบื้อง เบิดเลย
ปูหมดนี่
แม่น
มันบ่ต่ำโพดบ่
บ่
คันเอาส่ำนี้นะ
เพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นเอาส่ำนี้เด้
โอ้ย แม่นบ่
เขาเทไปแล้วเด้
ทางพุ้นก็เอาส่ำกัน ส่ำกับเขา
พุ้นแล้ว ทางพุ้นแล้ว
โอ้ย มันต่ำโพด
ยังมาต่อตัว
โอ้ อลังการงานสร้าง ฮะ เหมาหลายเท่าใดนี่
โอ้ย 100
แสนหนึ่ง
ตารางเมตรละ 100
มันจักตารางเมตรบัดนี้
ประมาณ 200
200 เป็นเท่าไหร่ คูณเป็นเท่าไหร่บัดนี้
ก็ 20,000
เออ
บัดนี้ก็เทก็ต่างหาก
เทก็เอารถมาเทเลย
เทก็เอารถ แต่ว่า
สบาย
เทคือให้เพิ่นให้ 20 สิขอ 25 จะได้ว่ามันยาก ไม่ได้ปรับดีหลาย 25 ก็
โอ้ย มันก็น้ำมันก็ไหลเข้าเฮือนหมดแล้ว
เอ๊ะ
นี่มันก็น้ำมันก็ไหลเข้าเฮือนหมดแล้วเด้อ
นี่เด้ เฮ็ดบ่อพักให้เพิ่นพร้อม มันบ่มีบ่อเด้ ได้ตัดบ่อ ตัดบ่อไว้
มันก็ต้องได้ก่ออิฐอ้อม มันซั่นก็น้ำมันเข้าแล้ว
จักลองเบิ่งก่อน เทอยู่ เท ตัวนี้ก็เทเสริมเด้นี่
บ่
เนี่ย
ออกแบบไปแล้วดีแน่ แต่เขาสิว่าอันนั้น เอ้า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วก็อยู่ดีมีแฮงครับ สำหรับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ